พี่น้องสวัสดี มื้อนี้อาอ้อยมาตลาดเช้านะคะ ขนมสังขยา มีข้าวก่ำ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ห่อละ 10 บาทนะคะ อยู่ตลาดทุ่งศรีเมือง
มาเลยจ้า
ผักติ้ว ไข่มดแดง ผักติ้วพี่น้อง เดี๋ยวอาอ้อยพาเดินตลาดเช้านะคะ
3 บาทนี่นะ ได้จ้า
ถั่วแปบ
เออ
ถั่วแปบ
ถั่วแปบ
ถุงละเท่าไหร่นะ
ถุงละ 10 จ้ะ ลอกแล้วเนี่ย
อ๋อ
เอาหน้า 3 มา 10 คนเลยลอกให้เพิ่น
หน่อไม้ส้ม โอ้ ผักติ้วไหม
ผักติ้ว
มื้อนั้นซุปให้ยายกินแล้วผักติ้ว นี่พี่น้องผักติ้ว ผักขา
กำลังเป็นดอก
เออ กำลังเป็นดอก <laughs> ถ่ายผักติ้ว
ถ่ายผักติ้ว
เออ ผักติ้ว หาผู้อยู่กว้างอยู่ไกลอยากกินนำ <laughs> ผักหนอก
อ้าว ทำอะไร
เออ พี่หน่อยเดินไปไหนไม่รู้ พี่น้องตลาดเช้า อันนี้เขาเรียกข้าวจี่หยังจ๊ะ
ข้าวปุ้นจี่จ้ะ
ข้าวปุ้นจี่พี่น้อง ข้าวปุ้นจี่
คนมันสิตกมาแล้วค่ะ เมียมันก็เลยเศร้า
เดี๋ยวเอาอ้อยพาไปโซนตลาดนะ มาเดินตลาดเช้า มื้อนี้ฝนตก ฝนตกรินค่ะพี่น้อง หอย อันนี้เขาเรียกหอยหยังจ๊ะ
หอยทรายจ้ะลูก
หอยทราย
หอยทราย อันนี้หอยสบนก อันนี้หอยทราย แต่กับผัดแซ่บคือกัน ผัดจะแบบรสชาติเดียวกันเลย
จ้ะ หอยทรายนะจ๊ะ
แช่เรียบร้อยแล้วผัดได้เลย แซ่บก็บอกหอยลายเฮา หอยบ้านเฮา อ้วนดีแท้เด้น่ะ